รายการก่อน
อ่ะ
สวัสดีครับอะไรนะครับ
สวัสดีครับ
ก็
อ่ะแต่
โอเคครับครับผม
เออซีซั่นที่แล้วเรามาแล้วค่ะเนาะ
ใช่
เออมาเปิดหน้าไว้
ซีซั่นนี้ก็ค่อนข้างจะคลายปมหลาย ๆ อย่างที่ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ซีซั่น1นะครับทั้งเรื่องราวที่แสนดียุยงให้เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของดราม่าเข้ามาเยอะขึ้นเยอะมาก ๆ แล้วก็มีเรื่องของเลิฟซีนที่ค่อนข้างดูเดือดอีกแล้วนะครับผมหนักกว่าซีซั่นที่แล้วอีกนะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เออที่บอกว่าดูเดือดมาดูเดือดถึงขั้นไหนคะเลิฟ
ครับ
เป็นไง
ซีนของคู่เรา
ก็ ปกติเลิฟซีนทั่วๆไปก็จะเป็น
เมื่อกี้มี spoil แล้วนะ
เมื่อกี้ก็ spoil นะครับผมไปนิดนึงนะครับ
เออ
มีน้ำมีความน้ำตก
ประมาณ 5%อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ ก็ที่จริงก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็ที่จริงคุณต้าเขียนไว้เนี่ยมีเยอะกว่าที่จะออกฉายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะ ล่อแหลมเกินไปนะครับใช่ก็เลยต้องลดลงมาลดสเกลลงมาหน่อยนะครับแต่ก็
on air ไม่ได้นะ แต่ถ่ายไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน
ใช่
uncut เนี่ย อาจจะได้ไป on ในไอชีอีหรือเปล่านะครับผมก็ไปรอดูกันนะครับ
ครับผม ใช่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามา on ได้เยอะแค่ไหนอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็เล่นกันเต็มที่
แสดงว่า แสดงว่าหลายฉาก เล่นไว้เยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
คือเล่นไว้หลายแบบมากใช่ครับ
อืมตอนนั้น
ตอนถ่ายเคยเคยเป็นยังไง
เออตอนถ่าย เออเป็นไงบ้าง
ตอนถ่ายก็ ที่จริงก็มีอุปสรรคนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นกันเพราะว่าเราถ่ายในห้องน้ำ
เออ
แล้วก็มีน้ำไหลนะครับซึ่งจะไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกเลย
เออ
ซึ่งเขาบีบอะไรกันก็ไม่ได้ยินนะครับใช่เขาคัดกันแล้วก็
เออ ก็ยังต่อเอ
ยังต่อใช่
มันเป็นซีนที่ค่อนข้างอย่างที่บอกว่ามันมีหลาย
อ
ๆ อย่างที่ควบคุมไม่ได้เนาะอย่าง
เออ
ใช่
น้ำมันเสียงน้ำเสียงอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราไม่สามารถได้ยินอะไรเลยข้างนอกเนี่ยเขาแบบ
ใช่ครับ
cut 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 เขาสั่ง cut หลายรอบมากแต่เราก็แบบ ได้ยิน <laughs> ได้ยิน cut ที่8ที่9ประมาณนั้น
เออ
ใช่ก็ค่อนข้าง
แล้วเราบิวยังไงครับเพราะเราไม่ได้ยินใครเลยแล้วเราอยู่กันแค่สองคนอ่ะ
อืม
อ๋อก็ต้องขอบคุณตากล้องนะครับพี่พงษ์นะครับที่เขาอยู่ข้างหน้านะครับ
<laughs>
เออ
เขาก็จะแบบคอยส่งต่อข้อความมาครับผม
ค่ะ
ใช่
ใช่
เราต้องดีไซน์ในหัวไหมคะเพราะมันเป็น
ใช่
เออเราต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ฉากที่ต้องใช้ศิลปะในการแสดงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงก็ต้อง
อืม
เรียกว่าทิ้งความเป็นตัวเองไปเพื่อที่จะได้ไม่เขินกันครับเพราะว่าจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ที่ได้เล่นคู่กันมาแล้วนะครับก็จะทำให้ความเคอะเขินเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วก็บวกกับเราต้องทำการบ้านกันมาเยอะมากต้องสนิทต้องคุยกันเยอะๆนะครับในซีนพวกนี้ต้องทำเวิร์กช็อปเยอะมากนะครับเพื่อที่จะทำให้ซีนนี้ออกมาสมบูรณ์ครับผม
อืม อืม ใช่ก็ค่อนข้างที่จะ มันไม่มีความเคอะเขินอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วก็ตอนซูเปอร์บอยก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้งานค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับ
นอกจากเรื่องฉาก love scene แล้วมันมีเรื่องดราม่าอะไรเข้ามาเยอะไหมกับคู่เรา
เรื่องดราม่าก็มีครับผมในเรื่องของจากซีซั่นที่แล้วนะครับก็ตัวป๊อกเองเนี่ยถูกรุมกระทืบนะครับโดยไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่นะครับก็จะต้องมีการเฉลยปมกันเกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ มีเรื่องมีราวในซีซั่นนี้มากมากขึ้นนะครับซึ่งเราจะเจาะลึกกันในเรื่องนี้เพราะว่าซีซั่นที่แล้วผมก็งงเหมือนกันว่าเอ้าแล้วป๊อกโดนกระทืบแล้วมันไม่สงสัยอะไรเลยหรออะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม อย่างตัวละครหลายๆคนที่คาดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นคนที่ แสนเลวจริงๆนะครับอุ้ย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรกันแน่นะครับก็จะคลายปมตรงนี้ด้วยว่าทำไมเขาถึงทำแล้วก็มีเหตุผลอะไรที่เขาทำแบบนั้นนะครั่บ
ใช
ใช่แล้วก็จะคลายปม
ก็ต้องรอติ ดตามนะครับ
สุดท้ายรักของคู่เราลงเอยด้วยดีไหม
ฮะ
รักของคู่เราลงเอยด้วยดีไหมในเรื่อง
ลงเอยด้วยดีไหมอะครับ
Happy in Love ไหม
ก็
เออหน่วงไหมหน่วงเหมือนคู่อื่นไหม
ฮะ
มันหน่วงเหมือนคู่พี่ๆเขาไหม
ไม่เรียกว่าหน่วงดีกว่าครับเพราะว่าทุกคู่น่าจะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นไมค์กิก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่าแฟนงอนกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่ารักหวานฉ่ำนะครับแต่ของเราก็จะคงเหมือนจากซีซั่นที่หนึ่งต่อเนื่องเลยก็คือยังเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า
เป็นแฟนกันแล้ว
มีอะไรในใจต่อกันมากกว่าครับแล้วก็มีแบบสิ่งที่ยังไม่กล้าบอกหรือมีอะไรที่ปิดบังกันไว้ก็จะเป็นคู่ที่ อึดอัดนิดนึงเป็นคู่ที่อึดอัดเพื่อที่จะตัดอารมณ์กับคู่อื่นมากขึ้นนะครับ
อืม ใช่อย่างตอนแรกครูต้า
ก็ต้องไปรอชม
แบบว่า เกริ่นมาว่าเราอ่ะจะหวานขึ้นมากๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วในซีซั่น2ที่เราได้ถ่ายกันไปอ่ะมันก็กลับเป็นความดราม่าที่ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมเลยแล้วก็หนักขึ้นด้วย
เออ
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงเวลาถ่ายทำก็รู้สึกว่าเราต้องร้องไห้หลายซีนมากก็ไปฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับว่า
ใช่
มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมนะครับ
แต่พอมี airtime ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวละครของคู่เราเนี่ยครับดูมีมิติมากขึ้นนะครับก็เลยอยากให้ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับเป็น My Series ซีซั่น2นะครับคู่ปอกตองด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ